โอ้บักอันนี้ตายโหง เพิ่นว่าอั่น สหา
เฮารู้เลยบ่แม่ว่าเขาตายโหงหรือตายป่วยนี่เฮาสิรู้เลยในโตเฮานี่บ่ อื
เอาไป
ม
ได้หีบศพจังได๋
มันตายโหงแล้วบัดนี้เขาก็ไปเผาหั่นแหมมันเป็นวัยรุ่น
จ้า อืม เป็นแนวทางแม่นางนะคะ
อย่าหัวแข็งบ่อยากให้
อืม
สำหรับ
จนว่าสวดคาถาจนว่าเมื่อย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ธรรมดาเลยนอนโลงศพนี่นอนเมม
จนว่าเมื่อ
เออ
ยพุ่นน่ะสวดคาถาน่ะ
เออแม่นั่นแหละเออ
มาคุยกันแล้วมาคุยแล้วก็เว้า
มันจักเท่าใดศพติโลกอันเมียมน่ะ
อืม
ที่ว่าเขาร้องของเขาน่ะมันเหม็น
มันหลายศพ
อืม
มันเหม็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 นจนเขาสิทนบ่ได้พุ่นล่ะอยู่ในเมมนั่นน่ะ
เออ
จ้า
เออมันเฮ็ดให้เฮาเหม็นน่ะ
อืม
จนว่าเฮาสวดเฮาขอ
แต่ว่ามันมีจัก่คนน่ะใน
เฮาแผ เออเฮาแผ่บุญแผ
เมมน่ะ เอาไปเผาบ่จักไผเป็นไผแหน่บ่จัก
่กุศลให้
อิหยัง
ครึ่งชั่วโมง
เออ
จ้า
บ่จักตายโหงบ่จักบ่ตายโหงก็อยู่ในหั้นเบิด
เออ ครึ่งชั่วโมงอยู่เมมนั่นน่ะเขาจังค่อยให้
เออ
อืม
ให้เลขมานะ
เออเขาจังค่อยให้เขาจังค่อยบอก
มันอยู่ว่าคุณลุงคุณไล่ว่าเจ้าเฮ็ดจังได๋
เขามาบอก เขามาบอกลักษณะแบบไหน
เนาะ
เขามาซึมใส่หูบ่
เขาบ อกลักษณะแบบไหนวะสิเขาก็สิให้เขาแบมือ
จ้า อืม
เขาก็สิเขียนให้เลย
โอ
อืม้
ยผีเขียนให้ผีเขียนใส่มือให้
เออเขาก็สิเขียนให้เลย คือมันในยานน่ะเข้าใจ
จ้า
เอ้ย
บ่
จ้าจ้า
สิเอ้ยเบิ่งฟังเอาเด้อ
นั่นล่ะ
คือเฮาหลับตาเนี่ยแต่ว่าเฮาเห็นบ่เท่าไปแม่นบ่แม่
แมน แมน
ฟังเอาเด้อคันผู้ใดต้องการ
เขาก็
นอนในเมม
ถ้าผู้ใดต้องการนอนในเมรุ
สิเขียน ใส่มือให้
จ้า
สิเป็นประมาณนั้น
ธรรมดาคนพิการของบ้านจะมาคุย
เออ ต้องมาเชิญเพิ่น
ครึ่ง
ไปนอนในเมรุให้
สิบอกว่าจั่งใดล่ะ
ต้องซื่อสัตย์ต่อกัน
สิบอกว่าจั่งใดล่ะเหรอเขาก็สิบอกว่า ครึ่งผีครึ่งคนเขาสิว่าจั่งซี้
อืม
บางมือเราคือหน้าตาเราคือผู้เฒ่า
<chuckles> เออ
เขาบอกว่าโอ๊ย
แต่อันนี้เนาะ นวล ที่ว่าหมู่บ้านมาทายแม่นบ่ แต่คนยังทายอายุบ่ถูกเนาะเราลองทายเขาคอมเมนต์มาน่ะ
เนี่ย
เออ
64เพิ่นว่า
<laughs>
แม่หน้าเด็กนะ64 6คิดว่าสิบ่ฮอด6 68
เออ แล้วยังว่าก็จังว่าแม่ก็ช่วยจังซั่นตัว
ว่าแกยังดูแข็งแรงอยู่จั่งซี้นะนั่นล่ะคนมีบุญก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะแม่
แม่ก็ช่วยจังซั่น
มีคนคอมเมนต์อยู่เหรอ
จ้ามีอยู่
เออก็มีตัว
โอ้ยอย่าให้เลยอย่าให้ลูกศิษย์เห็นเด้อ
เออ
<laughs> เพิ่นมีบุญเนาะก็บ่เฒ่าบ่แก่ก็เลยว่า
ก็นั่นตัวก็จังว่าให้ไปนอนในเมรุเด้อสิ
ไม่
เพราะว่ามาคุย
เออ
โอ้เป็นหนังเป็นหลายเรื่อง
เออ
จ้า
เว้าดีๆไปนอนในเมรุเอาให้มันได้
คือว่าจั่งไรล่ะเขาบ่อยากให้ลูกศิษย์อีหลีหรอเขาฮู้จักว่าเขาอยู่ไสเห็นแหม
อืม
คนที่นับถือเฮานี่แหม
จ้า
แรกๆนะครอบครัวเขาเนี่ย เฮือนเขาอยู่เฮือนเหย้าเสาหกต้นเสาไม้กันหลอดหกต้นแม่ตัวว่าเท่าออกบ่
จ้า เรือนห่างๆว่าซะเถาะอืม
เฮือนเหย้าเสาหกต้นหั่นแหละ เสาไม้กันหลอดหกต้นน่ะวาดภาพรู้เป็นทรงไหน
เสาหกต้น
เอา
เออ
สาวน้ำเมืองบน สาวน้ำตรง เดี๋ยวนี้เขาเนี่ย
เดี๋ยวนี้นะ เขามีบริษัทเป็นของตัวเอง
อืม
อ๋อ
มีบริษัทเฮ็ดเกี่ยวกับพวกไฟฟ้า
แต่กี้มีเรือนเสาหกต้น
แล้วพัดกันเขามาถือแม่น่ะแม่นบ่
ไฟฟ้าก่อสร้างอหย่างพวกนี้น่ะ
อืม
บัดนี้ได้ผัว
ดูแล
ก็ได้ผัวดีผัวน่ะเป็นวิศวกรไฟฟ้า
อ
ก็เลยืเปิดบริษัทของเจ้าของเองเดี๋ยวนี้นะเขาก็อยู่ห่างตั้งมีล่ะ
ม
เขาก็อันนั้นแม่อยู่ไส เดี๋ยวนี้นะอยู่อุดร
อืม
เป็นจั่งใดลูกสิได้ไปหาแม่แล้วแต่บุญ
เออ
<chuckles>
เอ้ยบอกเขานะ
จ้ะ
อา
ตอนที่แม่ไปสมุทรปราการเนาะแม่ก็บ่ได้บอกเขาเด้
จ้ะ
บัดนี้ก็เลยไปวัดหลวงพ่อโสธร กลับมาจนสิฮอดสมุทรปราการนั่นล่ะแล้วก็เลยโพสต์ลงเฟซ
อืม
แม่ ให้ลูกถามแม่แหน่ ลูกน่ะท่าแม่อยู่6 ปีแล้วเนี่ยแม่มาแม่เป็นหยังยังค่อยรักมาว่าซั่นแม่เป็นหยังคือบ่บอกโอ้สูเว้าซื่อๆกูลืมอีหลีกูลืมสูอีหลีลืมสูคักๆนี่ล่ะ
<chuckles> <chuckles>
มาจนฮอดวัดหลวงพ่อแล้วน่ะลูกน่ะอยู่หน้าวัดเนี่ยว่าซั่น
อืม
วัดหลวงพ่อโสธรน่ะ
จ้ะ
แสดงว่าบุญกูบ่ฮอดกูเทื่อซั่นดอก
เออ
<chuckles>
แม่อีเมื่อมื้อใดกูสิเมื่อมื้ออื่นนี่ล่ะซั่นดอกแม่อย่าฟ้าวเมื่อเทื่อบ่ได้หว่าซั่นบ่ได้ดอกตั้งท่าแล้ว เขาก็เลยบ่ได้พ้อเฮา
จ้ะ
ตั้งหลายปี
อืม
มันไห้พุ่นแหม
เออบุญบ่ถึงเนาะแม่เนาะ <chuckles>
เออ มันไห้พุ่นแหมมันว่า โอ๊ยท่าอยู่ตั้ง6 ปี
อยากพ้อ เออ
สิท่าให้แม่มาบ้านให้มาเบิ่งอันนั้นอันนี้ให้แหน่เออคันบุญกูฮอดมื้อใดกูสิได้ไปมื้อนั้นล่ะสูก็บอกเขา
บ่ซั้นก็ลงมาหาแม่เลยอยู่พี้
ฮะ
ถ้าบุญบ่ถ้าบ่มีอิหยังต่อกับแม่อีหลีนี่สิบ่ได้มาหา
แม่นบ่แม่
ผู้ใดก็สร้างมาก็คือกายสุย
จ้ะ นั่นล่ะคือลูกนี่ล่ะมีบุญจั่งได้มา <chuckles>
<chuckles>
มาก็คือกายสุยอีหลีเด้
จ้ะ
ถ้า
อืม
บ่อีหลีหรอเนี่ย
ดีแล้วได้ฟังมันบอก
แม่ก็บ่คุยเด้
โอ้ยธรรมดา
จ้ะ
มันธรรมดามันยาก
เออแปลกเนาะแบบ
เอา
แม่ไปนอนในเมรุน่ะแหมแม่นอนได้จั่งใด <chuckles>
เออไปนอนเอาใหม่
สมัยนั้นแม่ชีให้เลขให้เลขก็สงสัยเป็นเหล้าเนี่ยฮู้อยู่ว่าโคราชเนาะแต่บ่คิดว่าเป็นเหล้าตอนนั้นยังอยู่สเปกอยู่เด้
หนูละงึดแหม อืม
อันตอนนั้นน่ะเขาดังคือหยังเนี่ยแม่
ตามแม่
อืม
ชีนอนเมม
ชีมาไปก็ไป
โอ
เออ
ว่าซั่น้
จ้ะ
จักเขาไปข่าวดังกันจั่งใดพวกเฮาเขาบ่รู้เรื่อง
โอ้
ได้ยินข่าวเขาปล่อยข่าวอยู่ว่าแม่ชีให้หวยให้เกิด
อืม
มีปี
อยู่ชัยภูมิอยู่ทางขอนแก่น
49 50 51 52เนี่ย
อืม แม่ไปนอนเมรุอยู่หั้นน่ะ
ดังหลาย
นอนไม่มี
แล้ววันนี้
หนูเพิ่งได้10กว่าปีหนึ่ง15ปีหนึ่ง
ก็ซีว่าแม่น
ช่วงที
ก็ซีว่าเราแม่น่ถ้าเราต้องปฏิบัติใหม่ ไปเอาล่าสุดนี่6565นี่เนี่ยเขาบ่ซื้อไปให้แฟนอยู่อุบลไปซื้อ
โทรไปบอกผู้สาวเรา
เขาก็ต้องไปแก้เด้
อืม
นะ
เขาต้องไปแก้ด้วยล่ะเขาไม่ต้อง
โทรไปบอกผู้สาวเราแล้วมันถือ 5,000เขาก็
ถ้ามันแก้เขาก็ได้
อืม
ต้องได้ไปแก้บนเพราะว่าเขา
ว่าเขาผีเนี่ยมัน
ก็แม่นนั่นตั่ว
บนไว้
จ้ะ
ต้องมีศักดิ์ศรีต้องมี
อืม ต้องมีความ
สัจจะเด้
แม่นฉันมี
ซื่อจัด
ของหมู่นี้ก็ต้องมีสัจจะแหล้วเนาะแม่เนาะ
สัญญาสัจจะ อืม
ถ้าเขาบ่มีสัจจานี่เว้ากับเขาบ่ได้เด้
ก็เลย
จ้ะ
แม่น
บอกว่า
แม่น
บ่ต้องเฮ็ดดอกเฮาเปลืองตัวเฮาเปลืองเงินด้วยและเปลืองตัวเฮาด้วยไปนั่ง
แม่น
ตามจริงเขาก็ต้องโอนเงินมาให้เราเดะ
ไหว้ ตบยุ่งม่วนเนาะ
เขาต้องโอนเงินมาให้เราไปเฮ็ด เราจั่งสิได้เฮ็ดได้
เราบอกปานนั้นเนาะอืมเงินเทวดาเนาะแม่
เออ เงินเทวดาเราก็
แม่น
อืม
ต้องเอาไปแลกเพิ่นตั่ว เราบ่มีทุนเฮ็ดเราก็เฮ็ดบ่ได้
ลังเทื่อเนี่ย ลางเทื่อเนี่ย โตเฮานั่งอยู่น่ะคือจั่งโตเฮาเบา เฮามันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจั่งซี้แหม
อื
อืม
ม
ก็เลยก็ถามเพิ่นเนาะเฮาก็ยังสงสัยแม่นบ่ว่าเวลาเฮานอนเนี่ย เฮาเป็นหยังเฮาคิดว่าเฮาสิยื้ออันนี้เนี่ยเฮายื้อบ่ถึง
อืม
แต่เฮามีความรู้สึกว่าเฮาเหาะขึ้นได้น่ะมันแปลว่าหยังเฮาว่าน่ะเฮาถามเพิ่นน่ะ
จ้ะ
ก็แสดงว่าเจ้าของน่ะปฏิบัติ บรรลุถึงขั้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว
อืม
ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ถ้าผู้ใดบ่ปฏิบัติก็บ่รู้ดอกเรื่องนี้น่ะว่ามันคืออิหยัง
บ่รู้เออ
จ้ะ
มีสิ่งที่ยับ
ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่บรรลุหรือว่าบ่ข้ามขั้นน่ะสิบ่สัมผัสแบบนี้ได้เนาะแม่เนาะ
เขาเจ้าก็
เขาแปลกอยู่เนี่ยเรา
สิบอกว่าจั่งใด
จ้ะ
ทุกวันนี้น่ะมันเป็นสิ่งที่เหลวไหลมันไม่ใช่หรอกมันไม่มีเรื่องจริง
ไม่เชื่อง่ายๆนะ
จ้ะ
แต่ว่าบ่แม่น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะแม่เออ
มัน
เป็นแนวทาง
เป็นความเชื่ออันนี้น่ะ
จ้ะ
เป็นแนวทางเด้อก็ฟังไปคันผู้ใด
แนวทาง
เราจะไปอยู่น่ะเราไปเก็บผักบุ้งไว้น้ำขึ้นมาลึกเขายางเหยียบไปเก็บผักบุ้งได้
อยากให้ เออ ฟังไว้เด้อสิคันผู้ใดอยากให้เพิ่นไปเอาเลขให้ก็
ถาม
ตอนที่อ
โอ้เรื่องหลายเรื่อง
พิจารณาใหม่
อกพรรษาแล้วแม่นบ่ออกพรรษาแล้วอันนี้ก็สิไปธุดงค์สิไปอำเภอบึงสามพัน
เราไปบวชนี่บ่ธรรมดา
จ้ะ
รู้จักบ่อำเภอบึงสามพัน
โอ้
เปิดตึบ
บ่ฮู้ดอก
อำเภอบึงสามพัน
3,000 ไผสิไปรู้จัก
บ่รู้จัก
จังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้อยู่ไกลโพดเนาะบ่รู้จักจ้ะ
อำเภอบึงสามพราน
3,000
อ่าน
แดนคอมมิวนิสต์แดนดูเดือดขนาดนี้ถาม
อืม
เออ
ว่าได้คนคิดว่าไปแบบ
อำเภอบึงสามพัน วันนี้ไปอยู่วัดห้าง
เขามีคนร่วมเลยล่ะครับ
พักอยู่วัดห้าง
ดงป่าดงเสือเนาะ
วัดนั่นน่ะเพิ่นห้างมา10 กว่าปีแล้วล่ะเพิ่นบ่มีพระอยู่ว่าซั่น
อืม
แม่ชีอยู่วัดลาหนนั่นน่ะเพิ่นก็เลยว่าอั่นไปนางอั่นแม่สิพาไปพักอยู่วัดนี้
จ้ะ
มันเงียบอยู่กลางทุ่งนา
อืม
เพิ่นก็พาไปเพิ่นก็ไปนอนเป็นหมู่ล่ะแม่ชีน่ะเอาไปนอนบัดนี้ตื่นมื้อเช้ามาบอกโอ๊ยผักบุ้งน่ะคืองามแท้ว่าซั่น คลองมันเป็นคลองรอบวัด ขอไปเป็นอาหารให้พวกมนุษย์ได้เด้อผักเนี่ย ขอก็เขาก็ขอเพิ่นนั่นล่ะ
ขอผักบุ้งนะ
เออขอผักบุ้งแล้วเขาก็เลยย่างลงไปเก็บ
อันนี้น้ำมันหลายติ
เขาก็ ซ้ำเบิ่งอยู่เด้
จ้า
น้ำมันเพียงนี่ล่ะ
อืม
เขาซ้ำเขาย่างลงไปเก็บผักบุ้งน่ะ
จ้า
เครือผักบุ้งมันก็เป็นหนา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 แด่แต่ยอดมันงามงามผักบุ้งขาวอัวๆเห็นไหมเขาก็ย่างไปเก็บมันบ่น้ำมันก็เพียงนี่ล่ะเขาย่างลงไปอะ
จ้า
ไปเก็บเขาหอบผักบุ้งขึ้นมาแล้วมันบ่บัดนี้อันก็มีไทบ้านละอัน
จ้า อืม
เอาไปขาวอันผู้ใดไปเก็บผักบุ้งให้เจ้าว่าซั่น
เออ
เอาก็เฮานี่แหล้วย่างลงไปเก็บเอาเองแล้วซั่นอันย่างไปมองไหนไปเก็บเอาเองแล้วซั่นน้ำมันเลิกบ่ซั่นก็นี่เด้มันเปียกเท่านี้นึงเนี่ยว่าซั่น
อืม อื
ก็บอกก็ซี้เพิ่นเบิ่งก็มันเปียกเท่านี้นึงเนี่ยว่าซั่น
ม
เขาเฮ็ดหน้าจังซี่ล่ะเอ้า
เอา
สร้างว่า
เออ
เจ้าบ่ย้านหวาอันน้ำน่ะมันเลิกกระด้อเด้น่ะว่าซั่น
เลิกท่วมหัวพุ่นน่ะ
มือแมคโครหนึ่งที่เขาจกคลองน่ะนะ
ป๊าด แต่ว่าเงิดว่าเมซี่น่ะ ย่างส่ำนี้ได้จั่งใดเขาเจ้าเงิดแม่นบ่เพียงขาเข่าได้จั่งใด
เออเขาถามว่าผู้ใดเก็บให้เจ้าบักบุ้งน่ะว่าซั่น
อืม
เอาเขาก็ขอเพิ่นล่ะเขาก็ย่างลงไปเก็บเอาเองแล้วน้ำมันเลิกบ่เขาถามคันนี้เด้เนี่ยก็มันเปียกเท่านี้นี่ล่ะก็เบิ่งขาเขาเป็นหยัง
จ้า
เขานั่งลงเลยให้บ้านสองสามคนน่ะนะ เขานั่งลงกับหม่องเลย
โอ๊ยก้มกราบมับๆพู้นติแม่บัดนี้
เขาว่าอย่างไรรู้ว่าเจ้าเป็นหยังเจ้าคือว่ามันน้ำซ้ำนั่นเจ้าเก็บไปฮอดไรเอาก็พูดได้น่ะก็เหลียวมึงเป็นอย่างนั้นห้อยเขาเก็บผักบุ้งมันก็ยังเป็นห้อยลาดฟาดอย่างนี้เขายางไปแล้ว
เออ อืม
เจ้าเป็นอีหยังเลยเนาะเขาก็เลยไปเอาไม้ไผ่มา ไม้ไผ่ลำ
มายังเบิ่งให้บ่
ไม้ไผ่ลำบักยาวน่ะเอามายังลงน่ะเอา
เออ
โตวาน่ะ วันนี้เขาน่ะมาญาติเขามานั่งสั่น
ฟังนิทาน ฟังนิทานอย่างนอนหลับเลยเด้ดิ
เขาญาติหยังก็รู้บ่เขาลอยน้ำบ่เป็นเขาก็สิย่านน่ะนะ
เออ
ผีแล้วนำลองเลย
ขี่ฟูน้ำได้แม่ผู้อื่นน่ะเนาะป๊
ฮะ
เจ้ามาสร้างเว้า
าด
ว่าน้ำมันเพียงอันเครื่องแข็งว่าซั่น
เขาเจ้านั่งกราบมับๆพุ่นติบัดนี้เงิดว่าแม่ลงไปได้
ข้าเจ้าอะนางลงเอาเจ้าน้ำเครื่องแข็งจังไดเจ้าไปฮอดไสว่าซั่นเขาถามน่ะเขาก็คิดว่าเขาเก็บรอฟังก็พูดนี้พุ่นน่ะเจ้าบ่เห็นบ่เครือผักบุ้งพุ่นน่ะก็เก็บมามันก็เป็นห้อยเขาเก็บพุ่นเด้หอบมาหอบบักใหญ่
อืม
บัดนี้บางนั้นมันก็เลยไปเอาไม้ไผ่มาเอามายังเบิ่งเกือบจุ่มล้ำไม้ไผ่พุ่นแหมมือแมคโครนึงอะแหมคล้องแหม แม
ย่าง่
มึงอยากดอก
เอิ้นว่าย่างทางน้ำได้พู้นเดะน่ะแม่
เขาย่านน่ะแหม
จ้าแต่ว่าอั่น
โอ้นึกว่าเขาขาย
ว่ายน้ำบ่เป็น
ว่ายน้ำก็บ่เป็นย่าง
ของ
อ๋อ
ทั้งบนผิวน้ำได้น่ะ
เพราะว่าอุ้ย อุ้ย
<laughs> ต้องเป็นคนมีบุญ
มันจะมีคนมีหลวงพ่อคนอยู่ซอยอยู่
เนาะสิมีอั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย
คาถาเขาจะขอ
จ้า
สวดแล้วค่อยลงไปเก็บ
ออกพรรษาได้7 มื้อนึงเด้เขาออกจากวัดนะ
อุ้ยเลย จ้า
แล้วเขาบวชเนี่ยเขาก็บ่ได้อยู่ในกุฏิศาลาเด้เขาบวชนะเขาขึ้นมาอยู่เทิงเขา
อืม
กวดนะ
งูขนาดงูยังบ่กินเหล้าเนาะ
เขาเจ้าว่า
งูเหลือมเนี่ย
อัน
งูเหลี่ยมหลาย
ห้อยมันอยู่เลาะกดเรา
เขาเจ้าถามว่าอันแม่ขาวเจ้าบ่ย้านหวาว่าซั่นย้านอีหยังซั่นดอก
จ้า
เจ้ารู้บ่ว่าหม้องเจ้านอนหั่นน่ะ ทางใต้อะนะมันเป็นถ้ำงูเหลือมว่าซั่นเขาเจ้าว่าน่ะ
อื
เอ้า
ม
ข้อยก็บ่เห็นอีหยังจักเทื่อเดะล่ะเจ้าบ่เชื่อข้อยบอกว่ามันเป็นถ้ำงูเหลือมบ่ซั่นดอกคันเจ้าบ่เชื่อข้อยน่ะเจ้าให้ยายโหนน่ะเอาบักจกเสียหญ้าแป้นๆเด้อเจ้ากวาดไว้ให้มันเป็นแปน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตื่นมื้อเช้ามาน่ะ มันสิเห็นหอยอิหยังบ่ว่าซั่นเขาเจ้าบอก
อืม
ก็เลยบอกยายหนูเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะเจ้าเฮ็ดรอเบิ่งดูซั่นดอกเทื่องูมากินเจ้าอันนี้ซั่นดอก
จ้า
บอกเพิ่นน่ะ ก็ให้เลาเสียหญ้า มันแม่นอีหลีอะ
เออเป็นถ้ำงูเหลี่ยมอีหลี
ตื่นมื้อเช้ามันมีแต่หอยงูหั่นแหมอ้อมเต็มอยู่เบิดหั่นแหมอยู่หั่นแหม
แต่ว่างูบ่เฮ็ดหยังแม่เลย
ว้าย
โอ้
เอาว่าเอา
แม่ก็งืดคือกันแม่นบ่
ไม่เฮ็ดแย่ที่มันคาบกินแล้วแล้ว
แม่น
มันเป็นโงด
มันกอดเกี่ยวโลดเดะ
มันเป็นโงดหิน
อืม
โงดหินก้อนบางใหญ่ก็สิกว้างกว้างเติบมันเป็นกลมๆเด้ก็สิกว้างส่ำนี้ส่ำนี้ล่ะเฮาก็กางมุ้งนอนกับยายหนูน่ะยายหนูแล้วสิไปนอนนำ
จ้า
<coughs> 4 โมงแลงแล้วสิขึ้นไปขึ้นเขา6 โมงเช้าแล้วก็ลงมาพรรษาหนึ่งแล้วสิไปอยู่นำเฮาซั่นยายหนูน่ะ
อืมเพิ่นไปปฏิบัตินำแม่นบ่แม่
เออแล้วขึ้นไปแล้วก็หลับก้นสอดๆนี่แหล้ว
จ้า
แล้วหลับดีแล้วว่ะ
<chuckles> ขึ้นไปอยู่หั้นแล้วสำบายใจเนาะ
เออ ตื่นมื้อเช้ามาล่ะมันมีตั้งแต่หอยงูหั่นแหมหอยงูเหลือมหั่นแหม
อืม จ้า
ละเป็นหอยงูเต็มอยู่เอ้ามันเป็นงูอีหลีตัวเนี่ยซั่นดอก
อืม
เอาก็บ่ได้คิดอีหยังก็บ่ย้านบ่หยังก็มีตั้งแต่แผ่บุญกุศลให้เขาจั่งซี้หั้นนะ
จ้าเขาเลยบ่เฮ็ดหยังเนาะ
เออก็พรรษาหนึ่งพู้นแหละอยู่หั่น
โอ้คนมีบุญเนาะแม่
โตต้องมีวิธีการเว้าเด้
ค่ะ
สาธุหลวงพ่อเอ้ยให้ลูกน่ะได้มีโชคมีลาภแต่พอได้ใช้หนี้ใช้สินห้ามเด็ดขาดเลยคำนี้น่ะ
อ๋อ
ห้ามพูดอย่างนี้
เออ
มักเว้าดู๋นั่นแบบนั้น
เออ บอกเลยบอก FC ทุกคนเลย
มันสิมีความโลภแม่นบ่แม่คันแบบนั้น
หลวงปู่เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ
จ้า
อันเวลาสูเป็นหนี้น่ะครูบอกมาให้กูใช้สูไปเป็นหนี้สูบ่ได้บอกกูว่าสูเป็นหนี้แล้วสูสิมาขอกูไปใช้หนี้ให้เฮ็ดหยัง
อืม อื
ว่าน่ะมันบ่แม่นสูว่าจังซั่นน่ะมันเว้าบ่ถูกเออคันขอกูไปกินไปทานจังซี่กูสิให้อยู่เพิ่นว่าน่ะ
ม จ้า อืม อย่าขอ
มันจะเป็นประมาณนี้
อ๋อ
ยกมือขึ้นเจ้าก็สาธุเด้อขอให้ผู้ข้าได้กินได้ทานให้ได้สร้างบุญสร้างกุศล
ปอแปะอัน
ให้ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซอยเหลือมนุษย์มานาซอยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ลูกได้กินได้ทานเด้อว่าสิอย่าไปบอกว่าขอให้ได้ใช้หนี้
อืมมันบ่แม่นแม่นอีหลี
มันบ่แม่นกูบ่ได้ไปเป็นหนี้น้ำสู
<chuckles>
ค่ะนี่ก็เป็น แนวทางเนาะค่ะเนาะ ของแม่นางเนาะค่ะ เพิ่นเคยไปขอเลขอยู่ เมรุกลางป่าช้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ให้ FC แคปไปจดไว้เด้อค่ะ แนวทาง สำหรับแนวทางแม่นางงวดนี้นะคะ 689828028 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็บ่ให้พลาดแนวทางใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะ FC ที่ฟังจนจบคลิปนะคะ รับชมจนจบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ